เราคงเคยพบกับปัญหาพัดลมไม่หมุนนะครับ ซึ่ง ปัญหานี้นะครับอาจจะเกิดได้หลายสาเหตุด้วยกัน อาจจะเกิดจากพัดลมเสีย มอเตอร์พัง หรือไม่ก็สายไฟขาด หรือไม่ก็ไฟไม่เข้านะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุของพัดลมไม่หมุนนะครับ เรามาดูเลยนะครับ ตรงนี้ พัดลมก็ได้เสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์นะครับ เบอร์1นะครับ จะเห็นว่านะครับ พัดลมไม่หมุนนะครับ เมื่อกดสวิตช์เบอร์2ก็ยังไม่หมุนเช่นกันนะครับ ทีนี้เราลองมาดูสาเหตุนะครับ ว่าน่าจะเกิดจากอะไรนะครับ เรามาเช็คบริเวณสายไฟนะครับ ครับ เราจะเห็นนะครับ ตรงนี้เราเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับ ทีนี้นะครับเราลองขยับสายไฟดูนะครับ ปรากฏว่าพัดลมยังไม่หมุนนะครับ แต่เมื่อเราขยับสายไฟบริเวณนี้นะครับ นี่ครับจะเห็นพัดลมเริ่มหมุนนะครับ แต่เมื่อเราเอาการปล่อยนะครับ พัดลมหยุดหมุนครับ เมื่อเรากดอีกทีหนึ่งนะครับ พัดลมก็หมุนนะครับ ซึ่งตรงนี้นี่เองนะครับ เราพอจะทราบสาเหตุนะครับว่า สาเหตุโดยแท้ที่จริงแล้วนะครับ น่าจะเกิดจากบริเวณปลั๊กนะครับ เรามาดูปลั๊กนะครับว่า สภาพเป็นอย่างไรนะครับ นี่เป็นปลั๊กนะครับ ครับเราลองมาเช็คสภาพของปลั๊กดูนะครับ จากรูปนะครับ เราจะเห็นนะครับ บริเวณปลั๊กนะครับ รอยเชื่อมระหว่างสายไฟกับตัวปลั๊กนะครับ มีรอยครับรอยแตกนะครับ ซึ่งตรงนี้นี่เองนะครับ น่าจะเป็นสาเหตุหลักนะครับทำให้เกิดสายไฟหลวมนะครับ บริเวณ ข้อต่อบริเวณนี้นะครับทำให้ไฟไม่เข้านะครับ วิธีการแก้ไขง่ายๆนะครับ เราต้องเปลี่ยนตัวหัวปลั๊กตัวนี้กับสายไฟครับ โดยวิธีการคือต้องตัดสายไฟตัวนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหัวปลั๊กใหม่นะครับ จากรูปนะครับจะเห็นว่าปลั๊กนะครับ มีสภาพนะครับ บริเวณรอยต่อระหว่างสายไฟกับปลั๊กนะครับ มีรอยแตกนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะไม่เกิดปลั๊กหลวมนะครับทำให้รอย เชื่อมต่อระหว่างสายไฟครับไม่สนิทนะครับ วิธีการนะครับ เราต้องเปลี่ยนหัวปลั๊กทิ้งนะครับ ตัดทิ้งก่อนนะครับ จากนั้นปอกสายไฟนะครับ นี่ครับสายไฟก็จะมีอยู่2เส้นนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ กับสีแดงนะครับ เราตัดหัวปลั๊กออกนะครับ ก็ทำการปอกสายไฟ ดังภาพนะครับ ก็จะมี2เส้นนะครับ นี่ครับ เราต้องทำการนำสายไฟตรงนี้ครับไปต่อกับหัวปลั๊กใหม่นะครับ ครับ เราได้ทำการต่อหัวปลั๊กใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหัวปลั๊กใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองดูนะครับว่า เมื่อทำการเปลี่ยนหัวปลั๊กใหม่แล้วนะครับ สามารถใช้งานได้ดีหรือไม่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนหัวปลั๊กใหม่เรียบร้อยแล้วดังภาพนะครับ ทีนี้เราไปทดสอบดูนะครับ ว่าเมื่อทำการเปิดพัดลมแล้ว พัดลมจะสามารถทำงานได้หรือไม่นะครับ เราเปิดสวิตช์เลยนะครับ เปิดไฟเข้านะครับ ต่อไปนะครับ กดสวิตช์ ของพัดลมนะครับ ขอกดเบอร์1ก็แล้วกันนะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นพัดลมหมุนอยู่นะครับ กดเบอร์2นะครับ นี่ครับ พัดลมสามารถทำงานได้ตามปกติครับ จะเห็นว่านะครับ ปัญหานี้นะครับ เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือเปลี่ยนหัวปลั๊กใหม่นะครับ ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่มีปัญหานี้ก็ลองใช้วิธีนี้ตรวจสอบดูได้นะครับ ถ้าหากพบว่า คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ